ใจไม่บริสุทธิ์ ไปอาบน้ำเดี๋ยวก็สะอาดแล้วจิตใจ อาฮิอาฮิ
เขาไม่กล้านอนหรอกข้างหลังบ้านอ่ะ
เขากลัวโดนปิดเหรอ ก็ไม่ปิดให้ก็ได้ แพ้เสียงในหัว จริง แค่นั้นก็น่าจะพอแล้ว อันนั้นน่าจะไว้ในใจ <laughs> ไม่น่าพูดต่อเลย
กี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ายสองค่ะ เขาเขาปิดกี่โมง
สี่โมง
เราไปถึงก็สี่โมงพอดี
จะได้ไปปะ
ไม่รู้อะ แพ้ในหัวดังเกิน
อาบอุตส่าห์อาบน้ำแล้ว
เอาน้องแต่งเสร็จยังล่ะ
เหลือแต่งหน้าให้แต่งให้หน่อย
ให้เขาแต่งอีกเหรอ
อืม กา ร้านชื่ออะไร
ไม่รู้จัก กะปิกะปิกอะ ผักหนูหมดยัง
เหมือนจะไม่ได้ไปละ
ทำไมอ่ะ ปิดเหรอ วันนี้วันอาทิตย์อ่ะ
ไม่ปิดหรอก
เออว่าไง โอ้โหมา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 ขึ้นมา
น้องติดดึก
โอ้โหอ้วนอ้วนโอ้ทำไมหนูไม่กล้านอนหลังบ้านแล้วเหรอ
ไม่กล้านอนเลยเนาะเออ
เมื่อวานน่ะ ปันไปข้างนอกใช่ไหม แล้วปันอ่ะทิ้งนางไว้หลังบ้านก็คืออยู่ในห้องครัว แล้วนางอ่ะ นอนอยู่บนหลังตู้ แล้วหนูอ่ะไม่ได้เอานางเข้าบ้าน แล้วหนูกลับดึก นางโดนขังอยู่หลังบ้านคนเดียวร้องห่มร้องไห้ โอ้โห อ้วนอ้วนไม่กล้าไปนอนเลยวันเนี้ย สองรอบแล้วหนูขังนางไว้อะโอ้ ไม่เป็นไรนะลูก วันนี้จะไม่ขังแล้ว ไม่กล้าไปนอนแล้วเหรอ โอ้ไม่กล้าไปนอนแล้ว อืม ตัวอื่นอยู่ในบ้านหมดไงมีเขาอยู่หลังบ้านคนเดียว โอ้อ้วนอ้วน อ้วนมากเลยเนี่ย เหมือนเขี้ยวเหมือนเขี้ยวเหมือนเขี้ยว คันแขว ใครเขาเลี้ยงให้อ้วนขนาดนี้ นึกถึงวันที่มาวันแรกจริงๆเลย ใช่น้องตัวใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการยืนยันออเดอร์นะคะ กดเข้าไปในตะกร้าส้มได้เลย พี่ปันเลี้ยงกี่ตัวห้าตัวค่ะ ปกติเลี้ยงตัวเดียว แล้วเจ้าตัวเนี้ยเขามาพร้อมลูกในท้องอีกสามตัว แมวจรหมดเลยทั้งหมดเลย แมวจรในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ กลมมากตัวใหญ่มาก ถ้าไม่ไปทำหมันนี่คิดว่าท้องอีกคอกนะเนี่ย โอ้ อ่อนอ่อน ตอนเขามาตัวเล็กมากผอมแห้งมากๆเลย แต่หูเขาแหว่งอ่ะ มันโดนกัดมา อุ่นๆให้พี่ๆดูพุงดิดูพุงหนูดินี่เนี่ยดูพุงหนูดินี่โอ้โหพุงใหญ่ไหมเล่าเอาพุงใหญ่ไหมเล่า บอกให้พี่ๆซื้อผักพี่ก่อนเร็ว พี่ๆซื้อผักหน่อยจะไปแต่งหน้าแล้วค่ะพี่มิ้นเอาไหมยกมาแต่งตรงนี้
อืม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 เดี๋ยวนี้ผม
โอ้ อุ่นๆหน่อยโอ้
ก็คือต้องขายให้หมดก่อนจะได้ไปใช่ไหมเดี๋ยวเขาแพ็คของก่อน
น้องตัวใหญ่กว่าพี่ ใกล้หมดแล้ว เหลือประมาณห้าออเดอร์ถึงไหม อ้นดูตะกร้าให้พี่หน่อยสิว่าเหลือกี่ออเดอร์ เนี่ยหูเขาแหว่งตรงนี้หน่อยนึง เหลือห้าออเดอร์โอเค
ไม่ได้หรอกเดี๋ยว
ฮะ
มือเปื้อนแมวหน้าเป็นอย่างนี้อีก เดี๋ยวรอให้เสร็จทำอะไรเสร็จก่อนก็ได้เดี๋ยวรอให้แพ็คของก่อน
เอาหนู เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นโต๊ะไม่ต้องขึ้นโต๊ะไปทางนี้ไปทางนี้เออไปทางนี้ไปทางนี้เออ เนี่ยก็ยังกลับมาทางนี้อยู่ อย่าร้องเดี๋ยวเขาโดนละเมิด เดี๋ยวหาว่า แล้วหนูจะกัดพี่ทำไม กัดทำไมเนี่ยอ้วนโอ้โอ้ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่ากี่โลแล้วจะหมดแล้วนะคะพี่ๆผักในร้านจะหมดแล้วนะคะ ห้าโลสุดท้ายปิดตะกร้าปิดตะกร้าปิดตะกร้านะคะ จิ้ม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 พี่ปันพี่ปันคะหนูสวยไหมคะฮะ สวยค่ะที่สุดในสามโลกในโลกนี้ไม่มีใครสวยเท่าหนูแล้วสวยแบบว่า original สวยแบบว่าแบบสวยจนโอ้โหประตูล็อกไม่ได้สวยแบบหน้าต่างเปิดออกสวยแบบ demand มาก demand supply สวยแบบขนส่งเข้าออกเลยดีเวอร์ <laughs> ยิ้มละยิ้มออกละ กี่ออเดอร์ สี่ปะ
อืม
จริงไหมจริงยิ่งกดผักพี่ไปกินนะสวยแบบ โอ้
เหมือนเอา
สวยเหมือน
อุปกรณ์ไว้ในรถ
อ้าว นี่ไง
เอามาแล้วเหรอ
อันนี้ก็มี แรกๆก็เชื่อสวัสดีค่ะพี่นุชสวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณยืนยันออเดอร์มาอีกหนึ่งออเดอร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นเกียรติเป็นสีมากเลยค่ะ <laughs> เป็นสีอะไรก็ไม่รู้สีชมพู แรกๆก็เชื่อหลังๆก็เชื่อได้อยู่ หนูไปกดและอยากสวย <laughs> น้องอายเป็นบีของพี่อยู่แล้วน้องอายแบบสวยที่สุดในใจพี่อยู่แล้วไม่เคยมีใครสวยเท่าหนูมาก่อนในโลกนี้พี่ไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลย จริง เชื่อดีไหม <laughs> เชื่อเชื่อเถอะจริง สวยมากสวยเหมือนปิดกีตาร์สวยแบบ สวยเหมือนเอ่อกล่องโมเดลสวยแบบเหมือนแอร์เพิ่งเปิดสวยแบบเย็นฉ่ำ กดยังไงอยากสวยด้วย <laughs> บีแบ่งคนละครึ่งบีออก อย่าเด้อ ไปถามที่บ้านได้เลยว่าบีคืออะไร บีบอกว่า มึงบ่ฮู้จักตี้กับบีออกนะแม่บีแบ่งครึ่งนะแม่เขาว่าอย่างเงี้ยก็เลยอ๋อบีบีแบ่งครึ่ง <laughs> นั่นแหละอันเดียวกันบีบีเบอเบออะ หนูจะเป็นบีหรือหนูจะเป็นโบก็แล้วแต่ ก็เลือกเอา จะบีหรือโบ สวัสดีค่ะ หมดแล้วยังเนี่ยหมดยัง หมดได้แล้วมั้ง หมดได้แล้วล่ะ จริง เหลืออีกกี่ออสุดท้ายยัง จะหมดยังอ้นเหลือกี่ออ เพราะใจมันซอบเธอแน่ๆอยากให้ซื้อมาซอยค่อยแน่ ยังยังเหลือเท่าไหร่ ติดฮอตมากตอนนี้ติดฮอตติดฮอตสี่สิบงงมากขายแค่สิบแปดออเดอร์ติดฮอตสี่สิบ สี่ออเดอร์โอ๊ยไม่ขายแล้วแค่นี้แหละ bye bye ลมเสีย <laughs> อย่าโบนะบีก็พอ <laughs> น้องโบน้องโบของพี่ ก็ไม่เหมาให้อ่ะก็แค่สี่ออเดอร์อ่ะมันเป็นไรหรอ มันเป็นไรมันเป็นอะไร มันเป็นอะไรกัน ฮะน้อง น้องเหมาไปให้เจ๊จูปะล่ะเดี๋ยวเขากดให้
กดเลยจ่ายเองนะ
<laughs> กดเลยจ่ายเอง โบมันดูโล่งๆครับสบายใจไง feel สบายใจดีโล่งโปร่งโปร่งแสง โบนี่ไม่ได้ตะโกน มาละมาละ มาละเหรอ เพราะใจมันชอบเธอแน่ๆอยากไปช่วยพี่มิ้นบ้างไง เสียออเดอร์ท้ายสุดของหนูอ่ะเอ้ยแมวมันเการังแคอะไรตรงนี้ เป็นบีก็พอนะคะได้ค่ะบี บีว่าไงโบก็ว่างั้นนะจ๊ะ เนี่ยเราจิตใจไม่บริสุทธิ์ เออน่ะอยากเห็นอาเฮียหล่อ ค่ะอยากเห็นอาเฮียหล่อ อาเฮีย อาเฮียไม่มีซุดน่ะ อ๋อมีซุดสีฟ้าไงน้องอาเฮีย ได้ได้เดี๋ยวจับอาเฮียเต้นโบเอ้ยไม่ อะไร อ่านเว้นพอดี อ่านเว้นพอดีเดี๋ยวจับอาเฮียเต้น พี่ก็พาคิดพี่ไม่ได้พาคิด คิดเดียวที่พี่จะคิดคือคิดถึงเท่านั้น จะเป็นโบหรือจะเป็นปะปีจะเป็นปีเหมือนเดิมไหมจะกลับไปเป็นปีเหมือนเดิมเหรอ ก็ได้นะ เสียงในหัวพี่เสียงดังเสียงในหัวพี่ดังเยอะ ใครล่ะพะก็หนูพิมพ์มาเมื่อกี้แล้วพี่ก็ตามันแบบตามันไวตาไวไม่พอปากมันไวอีก ก็อาจจะยังนะ ช่วงนี้บีโบปีมา เอามันเป็นสรรพนามที่ใช้เรียกอ้อนแม่แม่พี่พี่ป้าป้าน้องๆทุกคน สวัสดีค่ะ พี่ดา มามี หมดละยัง หมดแล้วยัง เหลืออีกกี่ออเดอร์ตอนเนี้ยหนึ่งเดอร์สองเดอร์สามเดอร์ เหลือกี่เดอร์ จิ้มเข้าไปในตะกร้าดู เราก็ชอบด้วยไงน้องฟ้าเราอะเราก็ชอบอะไรแบบเนี้ยอืม อย่างอื่นไม่เคยยิ้มเลยที่พูดแบบนี้ยิ้มแฉ่งเลย หนูอ้อนพี่แบบนี้ได้ปะปี <laughs> ไม่ได้อย่ามาเรียกพี่แบบนั้น อนุญาตให้เรียกบีอย่างเดียว ผักปลูกเองครับใช่ครับผักปลูกเอง หนูไม่ได้ปลูกแม่ปลูก ปวดฟันอยู่ <laughs> อ๋อ จะไปแล้วนะ จริงๆ ไปแล้วนะ คันเจ้าบอสั่งอ่ะค่อยก็จะลงไลฟ์แล้ว ค่อยจะไปแต่งหน้าให้พี่มิ้น ส่งได้ค่ะสั่ง
แมวอยู่ข้างนอกเหรอเธอ
เออใช่
อีกแล้วอ่ะ มาลงมา
มันหลับข้างนอก
มันหลับที่ไหนเราก็ว่าแมวร้องดังมากเลย ลืมแมวอีกแล้ว
ส่งได้ค่ะ จิ้มในตะกร้าได้เลย จะส่งทั่วไทยไปทั่วโลกค่ะ ลืมแมว ลืมหน้าบ้านคราวนี้ จากหลังบ้านเลยไปหน้าบ้านแล้ว หมดยังอ่ะ ก็ยังไปแล้วนะเอาจริง อันนี้พูดจริงแล้ว โม โมมานี่เร็ว โอ้โห มาโอ้ฟ้องฟ้องโอ้ โอ้ ใครทำใครทำหนู โอ้มามามาขึ้นมา ใครทำมาโอ้ใครทำหนู โอ้ฟ้องแล้ว เกือบโดนบี้แล้ว เดี๋ยวไป เนี่ย หน้าจอจะแตก ยังไม่หายคิดถึงหรอ ไม่ได้หรอก ไม่ไม่ว่างเลยช่วงเนี้ย อืม คิวคิวแบบคิวเยอะ คิวยาวช่วงเนี้ยคิวยาวต้องขอประทานอภัยด้วย ก็ไม่ค่อยได้แบบอยู่ให้คิดถึงหรอกช่วงเนี้ย อืม คิวแน่นมาก อีเวนต์เยอะ ฝันเห็นพี่อีกแล้ว เหนื่อย เมื่อคืนพี่ยังไม่ได้นอนเลย พี่ไปเข้าฝันหนูได้ไง เมื่อคืนตีสามยังไม่หลับเลย หมดแล้วมั้ง หมดได้แล้วมั้ง ยอดการเพิ่มลงรถเข็น อยู่ในรถเข็นเหรอไม่ยืนยันออเดอร์ให้หนูเหรอ ใครกดไว้ในรถเข็นเห็นนะ เห็นเห็นนะ จิ้มนะจิ้มตาบอดเลย ไม่ได้ดิเราเป็นแม่ค้าเราต้องแบบ อ่อนน้อมถ่อมตนจะต้องอ้อนลูกค้า อย่าเอานิสัยส่วนตัวมาใช้ คุณอ้นจะขับซาเล้งมา meeting ครับ ไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> ถึงขั้นขับซาเล้งมาแล้วก็ อย่าเลย นั่งอยู่บ้านหมอหมอแม่แม่ซะ นั่งดิ้งนั่งดื่มอยู่บ้านหมอหมอแม่แม่ซะอย่าทำตัวเองให้ลำบากขนาดนั้นเลย เฮ้ย ซาเล้ง ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้มาแต่มาแล้วเขากลับบ้านกันหมดแล้ว เขาน่าจะ meeting กันกลับบ้านหมดแล้วก่อนหนูจะมาน่ะ หนูก็ว่าจะเอาไปอ่ะหนูมาด้วยกันงั้นน่ะหนูมาสองคน ก็ไปรับกันด้วย ถึงก่อนพี่ละกัน <laughs> ตามนั้นแหละไปซาเล้งก็ไป อย่าให้ล้อหลังวิ่งแซงล้อหน้าก็พอเช็ครถดีๆ เขา จะมาแข่งขันอ๋อจะมาแข่งกับพี่จ๋าเหรอเอ้ยตอนนี้พี่จ๋า number one อยู่แล้ว นี่ บับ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 โคม ฟืบนี่ลงข้างสะข้างทางเลย ไม่มีใครทำถึงตอนเนี้ยตอนนี้ number one ถ้าอ้นลงคลองอ่ะ อ้นจะเป็น number one มีพิราบ เขาจะไปด้วยกันเขาจะไปด้วยกันสองคนเนี้ยเปิดตัวแล้วปะเนี่ยอันนี้คือเปิดตัวปะ ไม่ลำบากถ้าไปหาถ้าไปหาพี่ พี่ก็ยังมองไม่เห็นความลำบากในการขับซาเล้งของหนูเลยก็แค่ หน้าดำหน้าไหม้แล้วก็แตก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 มา จะไม่ชนถังขยะแน่นอนเพราะมีแต่เสาไฟฟ้ากับตอหม้อ ขึ้นคู ไผซีจุง ทีนี้อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกให้ขึ้นไปเถอะ เอ้ยขายผักอยู่ไอ้อ้นพานอกเรื่องว่ะ หมดยังพี่น้ำพี่น้ำอืมบ๊อบบี้ คืออะไร กระเดิดอะที่มันกระเดิดแบบเนี้ยพี่ ที่มันเป็นกระเดิดกระเดิดอะ <coughs> นั่นอะ ขึ้นเขาไม่ใช่ ขึ้นมอแหมไม่รู้จักอีก ลูกระนาดระนาด ลูกระนาดไม่ใช่ระนาดเอ๊ะเขาเรียกลูกระนาดหรือระนาดวะ น่าจะเหมือนกัน ขึ้นเนิน ใช่ นั่นแหละพี่ สองวันก็ไม่ถึงพี่กลับแล้วพี่กลับบ้านนอนละหนูไม่ต้องมาก็ได้ทั้งนั้นนะหนูไป meeting กันสองคนเถอะพี่จะเปิดทางให้ เสร็จแล้วพี่มินแพ็คเสร็จแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบายอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณยืนยันออเดอร์หนึ่งออเดอร์ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you again ตอนไหนไม่รู้แต่บ๊ายบาย นึกว่าครู อีกไม่ใช่ค่ะ โอ้ยมารีกวนมากเลย พี่ขา กดตะกร้าให้หนูแล้วก็สั่งซื้อยืนยันออเดอร์ให้หนูด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย มีคนกดตะกร้าส้มแล้วยืนยันออเดอร์ให้หนูแล้ว ขอบคุณค่ะ หมดแล้ว ขอบคุณค่ะ